มาที่ครูโรงเรียนชายล้วนอะไม่แน่ใจว่าหนูก็ไม่ได้เหมารวมนะคะว่าโรงเรียนชายล้วนเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเขามีแบบอย่างให้ให้ครูเป็นแบบอย่างของนักเรียนชายอะวันที่หนูไปครั้งแรกแล้วก็หนูถามเขาว่าไปห้องห้องหมวดไปทางไหนแบบเนี้ยถามอาจารย์ที่โรงเรียนอะ
อืม
ค่ะ ๆ
แล้วหนูพูดค่ะแบบอาจารย์ค่ะมันไปทางไหนคะสิ่งแรกที่เขาพูดออกมาก็คือตะกี้พูดค่ะหรือครับ
เออ มันมีการย้อนแย้งกันในความรู้สึกไหม คือพี่รู้สึกว่าบางทีสังคมเราอะมักจะมองขึ้นมาว่า เฮ้ย เป็นครูเราไม่ควรจะต้องมาแต่งหญิงสิ
อืม
อ้อ
มันมักจะมีดราม่าอะไรก่อนหน้านี้ ซึ่งบางทีพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่า
ค่ะ
คือ คือเขาอาจจะเป็นภาพ ภาพลักษณ์ที่มันติดตัวกันมาจา
อืม
อือฮึ
กรุ่นสู่รุ่น
อือฮึ
ว่าความเป็นคุณครูต้องเป็นคนที่อยู่ในกรอบ
อืม
ค่ะ
อะไรบางอย่าง
ค่ะ
และพอหนูเป็นครูที่หนูก็เปรี้ยวของหนูแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
หนูได้รับเสียงสะท้อนกลับมาว่ายังไงบ้างคะ
เยอะเลยค่ะหลายประสบการณ์คือ
ค่ะ
หนูอะไปฝึกสอนสองโรงเรียนที่มันต่างกันเป็นหญิงล้วนอันนึงเป็นชายล้วนอันนึงแล้วก็รู้สึกว่าชุดความคิดที่เขาเปิดรับ
ค่ะค่ะ
อืม
กับครูที่เป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แตกต่างกันเหมือนครูที่โรงเรียนหญิงล้วนอ่ะก็ enjoy หนูหนูพูดค่ะหน้าห้องเรียนก็
ก็ปล่อย อืม
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามาที่ครูโรงเรียนชายล้วนอ่ะไม่แน่ใจว่าหนูก็ไม่ได้เหมารวมนะคะว่าโรงเรียนชายล้วนเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเขามีให้ครูเป็นแบบอย่างของนักเรียนชายอ่ะวันที่หนูไปครั้งแรกแล้วก็หนูถามเขาว่าห้องหมวดไปทางไหนแบบเนี้ยถามอาจารย์ที่โรงเรียนอ่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
แล้วหนูพูดค่ะแบบอาจารย์ค่ะมันไปทางไหนคะสิ่งแรกที่เขาพูดออกมาก็คือตะกี้พูดค่ะหรือครับตะกี้พูดว่าอะไรนะหนูแบบช็อกเลยอะวันแรกอืมแล้วก็เลยโดนเตือนแบบว่าให้พูดครับ
อืม
ค่ะ
เป็นผู้ชายพูดครับอืม
อืมแต่
อืม อ่ะ แล้วตอนเข้าไปสอนก็ต้องพูดครับอย่างเงี้ยเหรอคะ
จริงๆอ่ะเอ่อในในห้องเรียนเนี่ยค่ะมันเวลาเราเข้าไปสอนเนี่ยมันจะมีครูพี่เลี้ยงก็คือครูที่เป็น coaching เราอ่ะ
ค่ะค่ะ
อือ ๆ
อา
เข้าไปด้วยแต่ว่าบางครั้งที่คุณครูไม่ได้เข้าหรือว่าเราสอนนักเรียนเองเนี่ยนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นตุ๊ดนึกออกปะ
อืม <chuckles> อืม
เออนักเรียนยังไงก็ดูออกอยู่แล้วค่ะดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าครูเป็นกระเทยค่ะ
ๆ ดูด้วยตาเปล่าก็เห็น
<laughs>
เออ
เออ
ค่ะ
ก็เลยพูดค่ะกับนักเรียนปกติคือ enjoy เฮฮากรี๊ดเสียงดังแต่ว่า
อืม
once ที่เอ่ออาจารย์ผู้ใหญ่เดินเข้ามาปุ๊บสวิตช์จากค่ะเป็นครับ
อืม
นักเรียนอะนักเรียนงงแบบนักเรียนอะถามเลยครูเป็นไรอะแต่แบบทำไมอยู่ๆจะพูดครับ
อืม อืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็คือว่าแต่งผู้ชายไป
แต่ผู้ชายค่ะตอนนั้น
อืมเรียบร้อยปกติทุกอย่างตามกฎเกณฑ์ทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
แค่ลักษณะการสอนของเรา แค่เราพูดค่ะแค่นั้นเอง
พูดค่ะเดินตุดบิด
ไม่ แล้วตัวเองอะคิดว่าไอ้การที่เราพูดค่ะ
<chuckles>
หรือว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ย
<laughs> อืม
มันทำให้เราเป็นปัญหาในการสอนไหม?
ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าเออการพูดการพยายามให้เราพูดครับอ่ะอันนั้นอ่ะคือเป็นปัญหา
มากกว่า
อืม
มากกว่าเพราะว่าเวลาเรา express ตัวเองหน้าห้องเรียน
ค่ะ
ท่าทาง inner การสอนเวลาพูดขามันเป็นตัวเองมากๆแล้วก็มันสอนได้เต็มที่ไม่ต้องมากังวลแต่เนี่ยพอต้องพูดครับเสร็จปุ๊บพอมันเพลินมันติดลมเกินอ่ะอยู่ๆครับมันกลายเป็นค่ะนักนักเรียนงงครูงงแบบ
<laughs>
อุ๊ยขอโทษค่ะขอโทษครับแบบเนี้ยโอ้
ค่ะ เด็ก ๆ บุลลีเราไหมคะ
อื
ไม่เจอเลยค่ะ
โอ
อื
อืม
้
ม
ไม่เจอเลย
เออ น่ารักมาก
ใช่
ใช่
อืม
ๆ ค่ะ แล้วในวันนั้นปลดล็อกได้ยังไงคะ ที่ทำให้หลาย ๆ คนเริ่มหันมามองว่า ก็ตอนยอนเป็นครูตอนยอนแบบนี้ไง
หนูรู้สึกว่าเวลาคนชอบบอกว่าครูคืออะไร แม่แบบเป็นโมของนักเรียน
ค่ะ
อืม
ซึ่งหนูรู้สึกว่าสมมุติถ้าจะให้ครูเป็นแม่แบบจริงๆแล้วทำไมแม่แบบต้องมีแบบเดียว
อาจริง
อืมเป็น
อืม
ใช่
ผู้ชายต้องต้องเป็นแบบนี้ เป็นผู้หญิงต้องเป็นแบบนี้ <coughs> ในห้องเรียนมันมีเด็กที่เป็นตุ๊ดอะ
ค่ะ ๆ
อืม
แล้วเขามองขึ้นมาแล้วทำไมเราไม่มีครูที่เป็นตุ๊ดบ้าง
อืม
อืม ฉะนั้นแล้วรู้สึกว่านักเรียนเขาก็ชอบแบบแบบที่เราเป็นเรา อืม เราก็อยากเป็นเราเพื่อที่อยากให้นักเรียนเห็นด้วยว่า
ค่ะ
เป็นแบบนี้มันก็ก็เป็นครูได้
อืม
เวลาที่เด็กคนหนึ่ง
อืม
มองคุณครูที่เป็นแบบตอนยอน
ค่ะ
แต่ถ้าบังเอิญว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็น
อืม
LGBTQ+
อืม
เขาสามารถเลียนแบบหนูได้ไหม?
หนูว่ามันมันยากอะนอกจากนอกเสียจากว่านักเรียนจะมาหลงรัก <laughs>
<laughs>
ไม่
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะ
แต่แต่พี่ว่าพ่อแม่ชอบคิดว่า เนี่ย เจอครูแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวลูกฉันก็เป็นตามหรอก อย่างเงี้ย
อืม
ไม่อะหนูว่าถ้าเป็นแบบระดับมัธยมหรือว่านักเรียนที่เขาสามารถคิดได้แล้วอะว่าเขาจะเป็นแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าวันหนึ่งเขาเลือกที่จะเป็นจริงๆหนูว่ามันก็ไม่ได้แย่อะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เลียนแบบ
เออ
ไม่ได้เกิดจากการที่แบบ
พฤติกรรมเลียนแบบ
เลียนแบบครูดีกว่า อะไรเงี้ย
อืม แต่
มันติด มันเป็นไปได้ไหม?
หนูว่าพฤติกรรมที่จะเลียนแบบทางเพศการแสดงออกแบบเนี้ย คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบช่วงแบบปฐมวัยอะ
อืม
ค่ะๆ
อนุบาลหรือว่าหนูไม่แน่ใจอันนี้ไม่ไม่ชัวร์เพราะว่าไม่ได้เรียนอนุบาลแต่ว่าพฤติกรรมการเลียนแบบมันน่าจะแบบแรกๆมากๆของช่วงชีวิตเด็กที่เขาจะเลียนแบบพฤติกรรมแม่พ่อแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีหลายองค์ประกอบมาก มันไม่ใช่แค่พฤติกรรมเลียนแบบอย่างเดียว
อา
ค่ะ
ค่ะๆ
มันมีงานวิจัยออกมาว่าจริงๆแล้วว่าไอเซลล์เหล่านี้มันอยู่ในยีนก็มีนะ
อืม
ว่าเป็นโครโมโซม
ค่ะๆ
ว่าเป็นว่าลองหลายๆคนนะกลับบ้านลองไปสังเกตดู
อืม
ในบ้านเราอ่ะจะมีถ้าเกิดว่ามีคนเป็น มันจะมีคนเป็น
เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่า อะ อย่าให้ลูกไปเล่น ส ส้นสูงสิเดี๋ยวชอบ
อืม
มันไม่น่าจะเกี่ยว
ไม่
ใช่
อืม
ค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยว
พ่อแม่มีลูกสามคน สามคนนิสัยไม่เหมือนกันสักคนเดียว
อืม
ใช่ๆ
เผอิญเผอิญไม่เหมือนพ่อแม่อีกต่างหากเขา
อืม
ค่ะ
จะไปเลียนแบบมาจากไหน เขาก็ไม่ได้เลียนแบบ
อาถูก
อืม
จากไหนเลย ก็เขาก็เป็นตัวของเขาเอง
ใช่
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วยิ่งเป็นช่วงช่วงปัจจุบันแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่าเอ่อการลื่นไหลทางเพศความลื่นไหลทางเพศมันเป็นเรื่องปกติมากๆอืมถ้า
อืม
ค่ะๆ
วันหนึ่งเราค้นพบตัวเองได้ทุกวันน่ะคิดว่าอย่าไปโฟกัสว่าครูจะเป็นแบบไหนเลย
อืมแต่ว่าหนูว่า
ค่ะ
อุ๊ย ขออีกนิดนึง หนูว่าถ้าเกิดว่าจะเลียนแบบนะ
ได้ค่ะ
เขาจะเลียนแบบได้อย่างเดียว เด็กเขาจะรู้ว่าฉันสามารถเป็นครูได้
อืม
อืมค่ะ
ฉันสามารถเก่งแบบครูเขา
ถ่ายทอด
ใช่ๆ
ได้ ฉันสามารถถ่ายทอดแบบครูเขาได้ฉันก็เป็นครูคนหนึ่งได้เหมือนกัน
ค่ะ ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
Friday. Club Friday.